ीना सकारेण We Majam pandevisum visum lakana kaya dijadinya sama tanja silalia kama <tik> namu taca <tik> pakawato <tik> sama sembuh

ญานิเตปิภุตัง สิกขาปัทภังสมาธิอามิบานติปตาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิอามิณนาเวรมีสิขาปทังสมาธิอามิิานาเวรัมณีสิกขาปัทังสมาธิอามิาาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิอามิ เทราเมสุมิชาจาราเวรมณีส um ิกขาปะทังสมาธิามิบุษบาฮาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิบุษบาฮาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิามิรามาชาปมาจขานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราณีระยะมัชจปมาตคานาเวรมณีสีทาปะทางสมาธิอารมาาาทานีสีลิงาสติยังตสลิงาระปทาสีานิุีตลังมิสวทายสาธุพันเตอร์พี่น้องจำได้จำได้จำของจำพรูตุรูปจำสิ่งของที่พี่น้องจิตวายเบิดนะครับ ออกตั้งใจลงครับน้อมใจลงเป็นพุทธบูชาอารามาโตสัมมาสัมพุทธาอารามาโตสัมมาสัมพุทธัสาหน้ามาไม่ห่างน้ามาไม่ห่างสัพทวัตถุธาตุเพระวัตถุธาตุจุลสาน้ามาไม่ยั้งลสาน้ามาไม่ถานังเนธานังเนปาริสุทธังลิพพานังปรมังสุขังปรมัังงสุขเราอยู่ดีในทานการให้สิ่ง ของขอจงให้สำเร็จคาสาวกไคสิ้นไปแห่งเครื่องรองสันดานซึ่งของกันติของกัปปิยะในทานาทานนี้นิพพานะปัจจโยหัโตุทีนี้เราก่อนที่เราจะถวายพระพุทธรูปเรากจะคำนมัสการพระพุทธรูปก่อนนะครับ พระอาจครับพุทธมหามนีรัตนะพุทธมหามนีรัตนะปัิมาคารังปัจจินาชลังปูเชนีปูเชนีทุติยัปเปทุตยิยัปเปพุทธมหามานีรัตนะพุทธมหามนีรัตนะ ปฏิมาคารังปิกาูเชนีตัยัมปัีมเพุทธมหามนีรัตนะพุทธมหามนีรัตนะปฏิมาการังปฏิมาการังปูเชนีปูเชนีอเตนะเอเตนะสัจวัตเชนะวัเนะมหาเโชหตโชเจวะเจวะมหปัญโยมหปัญโยจากมหาโพโค จากมหาโยโศจากพระวันตุเมนิพพานัสสาสสปัจจโยโหตุขับตังใจที่นี้จับได้ทุกๆคนนะครับจับไม่ถึงก็โยกันไปนะครับอิมัง,ม,งมายังพันเต,พ,เตพุทธรูปังสัมคัสสา โอนชยามาโอนชยาาอาติสาสาสนัสสาอาโรจนายะโรจกคาวรายจักาวรายะจักสาุโนพันเตสาุโนพันเติคุสังโฆสังโอิมังมังพุทธรูปังปังปฏิการนาตนาอามหอัมหากังทีฆรตังทีฆรตัง ปิทา,ายะสุขายะสุขายะอาตถะประสงค์ผู้เจริญอาตถะประสงค์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายขอ,อน้อมถวายขอ,อน้อมถวายซึ่งพระแกะ้วมรกตรูปนี้พระแก้วมรกตรูปนี้พะพร พระพุทธสู์เพื่อความรุ่งเรืองเพื่อความรุ่งเรืองเพื่อความถาวรเพื่อความถาวรแก่พระพุทธศาสนาแก่พระพุทธศาสนาขอพระสงฆ์จงรับขอพระสงฆ์จงรับพระแก้วมรกตองนี้พระแก้วมรกตองนี้ซึ่งพระพุทธรูปนี้พระพุทธรูปนี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความสุขเพื่อมรรคผลเพื่อมรรคผลเพื่อนิพพานเพื่อนิพพานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เกรรย,กยกรติพระเจ้าทั้งหลายเก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาละนานเถิดสิ้นกาลนานเถิดสาธุสาธุ